พลังงานสะอาดพกพาไปทุกที่ ชุดชาร์จไฟพกพา เอ ซี ห้าศูนย์ศูนย์ วัตต์ ขนาด M มาพร้อมแบตเตอรี่ LiFeP ศูนย์สี่ และความสามารถในการรองรับอุปกรณ์ทั้ง สิบสอง โวลต์ ดี ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี ทำให้ง่ายต่อการใช้งานทุกที่ทุกเวลา สวัสดีครับ แนะนำอุปกรณ์พกพาชุดชาร์จไฟครับ ชุดชาร์จไฟพกพาโซลาร์เซลล์ เอ ซี ห้าศูนย์ศูนย์ วัตต์ ขนาด M เพิ่มความสะดวกในการใช้งานทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดไฟพัดลมปั๊มน้ำ หรือใช้เป็นแหล่งพลังงานสำรองในช่วงกลางคืน ด้วยแบตลิเธียม LiFeP ศูนย์สี่ ที่ให้พลังงานเยอะ และสามารถพกพาได้ ชุดนี้มีความหลากหลายในการใช้งานและมาพร้อมกับทั้งเครื่องสำรองไฟแผงโซลาร์ไฟหลอดตุ้มและคู่มือการใช้งาน ทำให้ง่ายต่อการใช้งานและเป็นทางเลือกที่คุ้มค่า เราไปดูรายละเอียดสินค้ากันนะครับ รองรับอุปกรณ์ไฟฟ้า สิบสอง โวลต์ ดี ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี ไม่เกิน สี่ร้อย วัตต์ ไม่รวมปั๊ม ใช้พลังงานไฟฟ้าได้สูงสุด สองร้อย วัตต์ต่อวัน เหมาะกับเปิดวิ พัดลมปั๊มน้ำพอน้ำตกไม่เกิน ห้าสิบ วัตต์ แบตลิเธียมฟอสเฟต LiFeP ศูนย์สี่ ให้พลังงานเยอะ แผง สามสิบห้าคูณสี่สิบ เซนติเมตร รุ่น M ยี่สิบ วัตต์ ขนาดกล่อง สิบคูณสามสิบ เซนติเมตร หนา สิบสาม เซนติเมตร แบตลิเธียม LiFeP ศูนย์สี่ สิบสองจุดแปด โวลต์ สิบห้า อ อุปกรณ์ที่ได้รับในชุดประกอบด้วย เครื่องสำรองไฟมีแบตในตัว หนึ่ง ชิ้น แผงโซล่าสายคีบแบต สิบสอง โวลต์ ไฟหลอดตุ้ม หนึ่ง หลอด คู่มือการใช้งาน ทั้งชุดพร้อมใช้งานแค่เสียบปลั๊กไม่ต้องติดตั้งให้ยุ่งยาก มีแบตสำรองไฟอย่างดีใช้งานช่วงกลางคืนได้ ชุดสำรองไฟ สามารถพกพาได้สะดวกต่อการใช้งานต่างสถานที่ สะดวกและใช้งานง่าย ชุดพร้อมใช้งานทันทีแค่เสียบปลั๊กไม่ต้องติดตั้งให้ยุ่งยากทำให้ใช้งานได้ทุกที่ทุกเวลา พกพาได้ง่าย ด้วยขนาดเล็กกระทัดรัดและน้ำหนักเบาสามารถพกพาไปใช้งานต่างๆ ได้อย่างสะดวกสบาย การเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟต LiFeP ศูนย์สี่ ที่ให้พลังงานเยอะและมีอายุการใช้งานยาวนาน ด้วยคุณสมบัติและประโยชน์ที่มีชุดชาร์จไฟพกพาโซลาร์เซลล์ EZYAC ห้าศูนย์ศูนย์ วัตต์ ขนาดไซส์ M เป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้ชีวิตประจำวันของคุณเป็นไปอย่างสะดวกสบายและมั่นใจได้อย่างแท้จริง สนใจกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่แนบมาพร้อมนี้ ขอบคุณครับ